แทบไม่เชื่อสายตาครับผม วินาทีอุ๋งอิ๋งปรากฏตัวในร้านนิวสยามโยโกฮาม่าสาวสี ช่วงนี้บอสโจอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ศิลปินของสาวน้อยหลาย ๆ คนก็เดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
ค่ะ อา
แล้วก็มีการได้ไปร้องเพลงที่ร้านนิวสยามโยโกฮาม่า
ค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่าที่ญี่ปุ่น ใช่สาวสี แล้ว
อา
ทิปมาลัย
ทิป อืม
มาลัยเงินเยน
อา
มาลัยเงินเยนเยอะมาก
ไม่คิดนะคะว่าแฟนคลับญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเยอะขนาดนี้โอ้โฮ
อือฮึ ครับ อืม
น่ารักมาก ๆเลยนะคะ
นั่นน่ะสิสาวสีแล้ววินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งปรากฏตัว
ค่ะ
วินาทีที่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้ และไม่น่าเชื่อว่าแฟนคลับ Fc ที่ญี่ปุ่นจะทำแบบนี้ครับ
อา
อ่า จะพาไปชมนะ
ค่ะ
ผมจะขออนุญาตนะครับผมเปิดคลิปของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตทางผู้บริหารบอสโจด้วยนะคะ
ครับ ใครอยากดูคลิปเต็ม เราจะเปิดเป็นบางช่วงบางตอนนะครับใครอยากดูคลิปเต็มก็เข้าไปดูที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะช่องหลักนะครับ
ค่ะเปิดแค่บางช่วง ค่ะ ค่ะ
นี่วินาทีอุ๋งอิ๋งปรากฏตัวนะครับ ได้ยินไหม
ไปที่ไหนก็แบบว่าแฟนคลับ Fc เยอะมากสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
อืม ตอนนี้ สามสิบสอง ล้านวิวแล้ว สามสิบสอง
ค่ะ
ล้านวิวบ่าวโจ้ไปเช็คมาแล้ว
ค่ะ เพลงนี้ก็ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะสามารถนำไปร้องได้นะคะ
ครับผม โอ้ ร้องกี่ทีก็เพราะอ่ะเพลงเนี้ย
อืม
อุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะร้องตอนไหนก็เพราะ
ใช่
เนาะ
ก็เป็นลายเซ็นแล้วไงเสียงเอกลักษณ์เพลงนี้
อืม
ก็คือต้องอุ๋งอิ๋งก็คือลายเซ็นไปแล้วอะ
จริง
แล้วพอได้ฟังแล้วมันคิดภาพตามทุกอย่างที่น้องได้เจอมาเนาะ โอ้ ขนลุก
เออ จริง ๆ ฟังกี่ทีก็ขนลุก
เออ ยิ่งไปตอนวันเปิดวงฤดูกาลที่แล้วนะ เราร้องไห้เลยนะ แบบ อือฮึ คือขนลุกเออ
นี่มาลัยมาแล้วเงินเยนนะครับ เห็นว่าได้เยอะอยู่นะ
เยอะ ๆ ๆ
เออ ได้เยอะมาก
ไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยนะคะ คนญี่ปุ่นก็มาค่ะ
ครับผม แล้วคนร้องกันตามทั้งร้านเลยนะสาวสีใช
ร้องได้หมดเลยเนาะ
่
นี่ไง อืม ถ้าเราเป็นศิลปินเราก็ดีใจเนาะ คนร้องเพลงเรา
เนาะ
อย่างเงี้ย
ถือว่าร้านแตกนะเนี่ย
อา
คนเต็มร้านเลยเนี่ย
ค่ะ แต่ขนาดเราเจอน้องแต่ละครั้ง เราก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเนาะบ่าวโจ้เนาะ
เนาะ
ดีใจทุกครั้งนะคะ
ทุกครั้งที่เราได้เจอน้องเราจะมีความปลื้ม
อา
ปลื้มใจ แล้วยิ่งเหมือนที่สาวสีบอกว่า
ตั้งหน้าตั้งตารอแบบ อ เวลาน้องเปิดโชว์ เปิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อา
ค่ะ
อะ ยอมรับเลยว่า
ค่ะ
ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลัง ๆ เนี่ย จะตั้งหน้าตั้งตารอดูวินาทีที่อุ๋งอิ๋งออกมา
อืม
โชว์อุ๋งอิ๋ง เพราะว่ามันจะมีมนต์ขลังสาวสี
ค่ะ
ยิ่ง ยิ่งยิ่ง
ใช่
ยิ่งฤดูกาลที่แล้วที่เขาจะมี
ค่ะ
วี ที อาร์ ก่อนมาเนาะ
เออ
วี ที อาร์ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้พูด
ค่ะ
อา ได้พูดที่เป็น
เออ
วี วี ที โอ มาก่อนก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะขึ้นมาเออโอ้โฮ
ใช่ แล้วก็เป็นคำพูดมาก่อนอืม
ไปฟังครั้งแรกในวันเปิดวงของฤดูกาลที่แล้ว
เออ
โอ้โฮ น้ำเรา
ใช่ๆร้องไห้จริง
เราร้องไห้จริง
หลายคนด้วย ไม่ได้ ไม่ใช่แค่เรา
ๆอืม
หลายคนที่อยู่รอบข้างแบบ โอ้โฮ แล้วก็หลายคนที่เข้าไปรุมด้านหน้าเวทีแทบไม่มีที่ยืนใครที่ว่ารู้ว่า
อืม อืม
น น้องอุ๋งอิ๋งจะออกช่วงเนี้ย
ครับ
ไม่ไปยืนรอคุณจะได้อยู่ข้างหลังอยู่ดี ต่อให้ไปหน้าเวทีนะคะเพราะคนเยอะมาก
อืม ครับนั่นแหละ
บ่าวโจ้เบียดเข้าไปได้ เพราะไปก่อน
อืม เราร้องไห้เพราะอะไร
<chuckles>
เพราะเราซึ้ง เราภูมิใจ และเราก็
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าดีใจกับน้องด้วย
เราภูมิ ดีใจแทนน้อง ที่มีคนรัก คนเมตตาแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่ ที่มีคนรัก
แล้วเราติดตามน้องมาตั้งแต่วันแรกเนาะ
อืม
เรายิ่งเห็นน้องประสบความสำเร็จในทุก ๆ วัน หน้าที่การงานทุกคนรักน้อง
อือฮึ
เอ็นดูน้อง
ครับ
แล้วก็น้องเจอแต่สิ่งดี ๆ อย่างเงี้ย เราแบบโคตรดีใจเลยเออ
อืม คือเอาอย่างงี้ไปสาวสี
ค่ะ
อุ๋งอิ๋ง อย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ค่ะ
คือเราเติบโตมาด้วย เหมือนเราเติบโตมาด้วยกัน
ใช่ แล้วเป็นศิลปินเด็กนำร่อง
อา
นำร่องคนแรกด้วย
เราเติบโตมาด้วย ด้วยกันพร้อม ๆ กัน
เพราะว่าเราเพิ่งทำข่าว
ใช่ คือน้องอุ๋งอิ๋งมา เราก็ เราก็เริ่มทำข่าวช่วงนั้นพอดีเนาะแต่เราอาจจะทำก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะเข้าวงการนิดหนึ่ง
อาๆ ช่วงนั้น ทำก่อนหน้านั้นนิดหนึ่งอา
แล้วพออุ๋งอิ๋งเข้าวงการ เราก็เริ่มได้ทำข่าวน้อง เริ่มได้ติดตามน้อง เริ่มได้เป็นแฟนคลับน้อง
อา
ยิ่งไปเจอน้องหน้าเวทีหรือหลังเวที
มันได้ อา
ได้ไปพูดคุยกับน้อง
มันได้
ได้เคยไปสัมภาษณ์น้อง เรารู้สึกว่าเราหลงรักเด็กคนนี้
ค่ะ มันเห็นอะไรหลาย
และอืม
ๆ อย่างมากที่มหัศจรรย์ที่น่าทึ่ง
ครับ
ที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบ โอ้โฮ ว้าว ทุกครั้ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีนะคะ
ใช
ในทุกๆ
่
อย่างที่เกี่ยวกับน้องค่ะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราถึงภูมิใจ แล้วทำไมเราถึงแบบดีใจที่เห็นน้องประสบความสำเร็จทำไมเราถึงต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยโชว์
ค่ะ ค่ะ
อ่า ชมโชว์ของน้อง
ค่ะ
ในวินาทีที่น้องจะออกมา
อา แล้วเมื่อไปเยือนญี่ปุ่นทั้งทีนะคะ
อืม เราเชื่อว่าแฟนคลับที่นู่นน่ะ
แฟนคลับ Fc
ก็คิดเหมือนเราเนาะสาวสีเนาะ
ใช่ ไม่ได้มีเฉพาะคนไทย เพราะว่าอะไรน่ะเหรอคะ
ครับ
สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเรียกได้ว่า เมื่อปล่อยซิงเกิลเพลงแต่ละเพลงนะคะ
อืม
ก็จะมีการ รีแอกชัน นะคะจากช่องต่างประเทศเยอะแยะมากมาย
ครับ
เห็นไหม
ครับผม
มีหลากหลายประเทศมาก แล้วก็มีทั้งคนญี่ปุ่นเนาะที่ไปชม แม้กระทั่งชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ประเทศไทย
ครับ
ถ่ายคลิปลงมา มาลงช่องยูทูบของตัวเองนะคะก็กลายเป็นกระแสที่แบบว่ายอดวิวพุ่งขึ้น
อืม
แล้วมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ย เขาก็เลยชอบด้วย ชอบวัฒนธรรมอีสานด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าได้ใจคนญี่ปุ่นไปเยอะเลยนะคะ
ครับ นั่นแหละ อา เรามาดูแฟนคลับ
ค่ะ
Fc ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยนะ ก็บอกว่า
ค่ะ
พ่อลูกคู่บุญรวยพันล้าน
ค่ะ
ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องทางญี่ปุ่นที่ได้เจอตัวจริงซุปตาซุปซุปเปอร์สตาร์หมอลำเอาซุปเปอร์สตาร์น้อย
ค่ะ ค่ะ
ได้ใกล้ชิดได้รับพลังบวกจากอีหลาอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยที่สู้งานทางญี่ปุ่น ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ
ค่ะ
อืม คนนี้ก็บอกว่า ฟังยามใดกะตำใจยามนั่นเพลงนี้
ค่ะ
ก็ขอให้อีหลาเฮ่งๆปังๆ พร้อมพ่อโจตลอด
ค่ะ
เป็นที่ฮักที่แพงของ Fc ทั่วโลก อ
อื
ื
ม
ม
ก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินเด็กคนแรกนะคะ ที่เมื่อเข้าวงการมาแล้วก็ประสบความสำเร็จกลายเป็น
ครับ
idol ของเด็กๆหลายๆคน เราก็จะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งใน part ที่เป็นทั้ง อ่า ศิลปินเด็ก เป็นทั้งโค้ช
ครับ
commentator ในรายการ แล้วก็ออกรายการทีวีต่างๆนั่นก็คือเยอะมาก แล้วครั้งเนี้ยก็ถือว่าไปญี่ปุ่นครั้งแรก
อืม
ก็ทำมาแบบประทับใจนะคะ
ครับ
แฟนคลับ Fc ที่รออยู่ญี่ปุ่นก็คือ ดีใจนะที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งไป แล้วก็ได้เห็นหลายๆโมเมนต์เลยนะที่เราไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งทำไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษาอะไรไม่รู้กับพ่อโจ
อืม ครับ อา ใช่
เออ ก็ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะกล้าทำก็น่ารักเนาะ แบบว่าเราด้วยความเห็นความน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นเด็กที่เรียบง่าย อ่ะ ไม่คิดว่าจะทำพอให้ทำแบบแนวตลกออกมาแล้วน้องจะทำได้ดี อ่ะ
แต่น้องก็เป็นคนทันมุกไงอุ๋งอิ๋งหลังๆน้องทันมุกน้องแบบ
ทันมุก ทันมุก ค่ะ
เขาเรียกว่า เอาอยู่ไม่ตายไมค์ถ้าเป็นภาษานางงาม่จะบอกว่าไม่ตายไมค์
อ่ะ อ่ะ ไม่ตายใหม ต่อให้ขึ้นเวทีในช่วงแรกก็ไม่ได้ตายใหม่นะอ่า
อืม
ก็เรียกได้ว่าตอบโต้ได้
แล้วยิ่งการวางตัว
อ่า อ่า อ่าอ่านี่
การให้สัมภาษณ์
ค่ะ
การตอบคำถามสื่อการวางตัว
ค่ะ
อันนี้ขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งเลย
เรียกได้ว่าไม่มีสะดุด
ไม่ไม่ เออ
อ่า
ไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะหน้าสื่อหรือหน้ากล้อง น้องวางตัวดีแบบว่า
ต่อหน้าทั้งด้านหน้าที่มีกล้องหรือว่าภายหลังนะคะที่อยู่กับ
อืม อืม
อ่า คุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยู่ด้านหลังเวที
ครับ
ต่อให้ไม่มีกล้องน้องก็ยังคงเป็นน้องแบบนี้ที่เราเห็นเนาะ
ครับผม นั่นแหละครับพี่น้องครับเนาะ
น่ารัก ค่ะ
อ่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ขอบคุณคลิปจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะมีงานของเถ้าแก่น้อยเนาะวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ก็เป็นคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งกับพรีเซนเตอร์แบรนด์เถ้าแก่น้อยอ่า
อืมแล้วก็เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับผม
อ่าขออภัยค่ะ วันที่ ยี่สิบสองอ่าบอกวันที่ผิด
อ๋อโอเค อ่ะเถ้าแก่น้อยใช่ไหม
ที่ว่าเถ้าแก่น้อยวันที่ยี่สิบสองนะแก้ข่าวค่ะ
อ่ะอ่ะแก้แก้แก้ไขนะครับ ขอแก้ไขนิดนึง อ่ะบอกใหม่ก่อน
ค่ะเพราะอ่า ก็มีเถ้าแก่น้อยนะคะชวนมาม่วนซิ่ง
ครับ
พบกับคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนหกเจ็ด
ครับ
ค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปที่วิสโก้โฮ โฮ โฮเซลใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า
อ่ะ เอาเข้านะเนาะ
เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
ครับผม วันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบสองใช่ไหมครับ
ยี่สิบสองกันยาหลังจากเปิดฤดูกาลไปเนาะ
ครับผม และสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน อ่ะยี่สิบสอง
ค่ะ
มีงานกับเถ้าแก่น้อยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับผม
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ